สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสอง Ford Ranger นะคะ สองจุดห้า XLT ค่ะ คันนี้เป็นรถกระบะปี ศูนย์หนึ่ง สี่ ประตู เครื่องดีเซลนะคะ เดิมๆค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบนะคะ เกียร์ โฟร์ wheel ค่ะ ใช้งานได้ปกติครบสมบูรณ์ด้วยค่ะ สภาพสียังสวยภายในยังสะอาด ดูรูปเบื้องต้นในการตัดสินใจได้เลยนะคะ รถคันนี้ พร้อมลุยพร้อมขับค่ะทุกท่าน ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ใช้งานได้สบายค่ะ หน้าปัดใช้งานได้ครบ ไฟติดครบ เพลงมีฟังค่ะ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ดี ภาษีพรบปี หกแปด เล่มเอกสารมีครบเช่นกันนะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนแปดพัน บาทค่ะ ดูรถได้ที่กรุงเทพแยกวังหินนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้ด้วยค่ะ สนใจเน้นโทรติดต่อนะคะ ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ